สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้กับพ่อกับน้าโจนะครับซึ่งซิดเบ็ดบ่ได้ <laughs> ได้อยู่ครับได้ปลาคอสองตัวมื้อนี้ผมก็สิหาเก็บผักตำลึงเนาะข้างทางครับ กับน้ารองครับผมน้ารองไปแล้วไปใช้ได้นะ ไปตัวไปเก็บผักตำนินไหม กูแล้วน้ำทางกูแล้วไปก็สั่นกะเฮากะลุยกันเลยครับผม นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งว่าได้ปลาคอจากตัวเนาะมื้อแรงเนี่ยสิไปแกงใส่ปลาคอนะครับเนาะบ่แม่นผักตำนินนี่ผักใส่เนาะครับเนาะ เก็บมาแล้ว เดี๋ยวผมให้เบิ่งปลาคอครับผมปลาคอหามาเบิดมือก็ ก็ได้อยู่ครับ <laughs> นี่ ปลาคอของเฮา ก็ ติดตามรับชมกันเลยว่ามื้อแลงมีเมนูหยังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิขับรถไปเรื่อยๆเพื่อไปเก็บผักตำลึงเนาะครับมาแกงใส่ แกงใส่หยังก็แกงใส่เนื้อเนาะครับเนาะไปลุย ไปพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย นี่ครับข้างทางครับผมหาเก็บผักตำนินครับผม เก็บนี่ครับนี่ เขาก็สิหาน้ำขังสิแล้วเพราะว่าอันที่มี นกหนูนะมากิน มาเก็บผักตำนินนี่เจอแล้ว จอดจอดจอดนี่ เจอแล้วนะครับเนาะนี่ครับผักตำนินเยอะแยะนะครับเนาะเดี๋ยวผมให้ตากล้องผมถ่ายนะครับเนาะ
สวยเลย
เอานะลองเป็นคนถ่ายนะ
ใช่เลย
นี่
เอ้ย
เก็บผักตำนิน
คือบ่เห็นเต็มตัววะ
นี่ครับนี่ การเก็บตำนินครับผม
หมาบ่เหี่ยวใส่รถเลย
ก็ ไหว มาอย่างไหนมาหย่อน นี่ครับ
มัน
ไอ้เจ็บ
มันอยู่ต่ำเหมือนเนาะ
วิธีอีสานนะครับเนาะ การเก็บผักตำนินนะครับที่ถูกวิธีก็คือเก็บนี่เอามือเก็บนะครับนี่ อุ้ยมันจะหยอดอัวๆครับผมนี่ เดี๋ยวนี่ก็ คนข้างร้ายครับ นี่ เนี่ยไอ้
ว่า
ตามคนมาเลย เดี๋ยวนี่ก็ ครับ นี่ครับ ผักตำนินแต่ละยอด ก็ นี่แหละครับหากินแบบอีสานบ้านเฮานะครับ ไม่อยู่ในต่างแดนเฮาก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับเนาะไป เขาเก็บไปเขาก็ไปแกงเส้น แกงเส้นหมูเนาะแกงจืดเนาะมื้อแรงหน่อยเนาะ
แม่น
แก้ว มื้อแรงพอกับ แกงจืดเซียงโจนะครับเนาะ ผมแกงแบบ สุดยอดเลยใส่ผงชูรสหลายๆ ใส่ผงชูรสหลายๆแล้วก็เนียเนา เนียเนา โอ้หลายเลย
เอ้ยยอดงามเนาะ
คันเขาไปเก็บอยู่เงี้ยเขานี่ได้ขายยอดได้นี่นี่ครับเนี่ย ยอดแง่ๆอัวๆนะครับเนาะก็ ไปแกงเว้ยแมงบง
โอ้ย
ผมย่านแมงบงเนี่ย
ตกใจหมด
โอ้ ย่านแมงบงโอ้ยผมกิน สิทธิ์ป่าบ่ได้บ่มีแนวไทยเอาไทย <laughs> การเก็บผักตำลึงแล้วข้างทางของ โจพานอุดรนะครับ ซึ่งสิมื้อแลงก็สิประกอบเมนู สั้นเด็ด ตำนินหลายครับผมบ้านนี้ มื้อกินครับผมแต่ว่าข้าเจ้าบ่กินเนาะครับเนาะ มีแต่เฮานี่ล่ะกินเอาคือเกี่ยวมานี่ไว้เถอะ <laughs> เกี่ยวมาใส่รถไว้เลย
ข้างหน้าข้างหน้าบ่
ไป เราต้องเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆเพื่อที่ไปหาผักตำนิน
เฮ้ย
แถวนี้ตำนินชุบชุ่มเนาะนะ มากันนั่นเลย
มากยังมากตำนินเลย
มันแม่นมากกันนี่ ชิม ชิมมาได้วะ ติดไปเรื่อยๆอ๋อ เฮ้ยห้างตัวตัวนี้ไอ้
โอ้ย
เฮ้ยมันมีตัวมันต้องมีห้างมันนี่นี่
นี่ห้างอยู่ไหนวะ
เฮ้ย อย่าให้เจอนะนี่แหละ
<laughs>
มันต้องอยู่แถวนี้แหละห้างมัน ตำนิ่นครับเกษตร เบิร์ดครับผมผักเกษตร เกษตรไปกินกับเอ่อตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
เนี่ย เอาไปตำบ่
โอ้ยว่า
เดี๋ยว
ไม่เคยกินเทื่อดอก
หน่วยก็บักแตงเลยหน่วยก็บักแตงเลยตำเลยเด้อ มันสิตำบ่ได้คือกันนี่ไป
อุ้ยว่า
แต่นกมันกินได้เขาก็ต้องกินได้
โอ้
สมขนาด สมใช่ปะ
โดยสุกมันน่ะเขาเคยกินอยู่
ผู้สาว ขาวจั่วปะ
เอียงกล่องใส่อีกหน่อย
ขาว ขาวเลย ชุดบ่เขาชุดบ่
สุดไปยังวะ สุดเข้าป่าแล้ว
ไปเฮ็ดแนวกิน
แต่เฮาเนี่ยตีสิได้เฮ็ดให้มันกิน
อ่ะตามผมมาเลยครับ เดี๋ยว นี่ครับผักตำนินหลายครับมงนี้ครับ มีเวลาเขาเก็บไปเขาก็ไป ประกอบอาหารนะครับผม วุ้เข้าปาก เรื่อยๆครับผม ผักตำผักตำลึงนะครับเนาะ หลังจากนี้เขาก็สิ ทำการพ่อแล้วนะครับเนาะนี่ครับ หน่วยแบบนี้หน่วยมันเนาะครับเนาะ หน่วยมันผมก็สิเอาไปตำเนาะครับเนาะ ซึ่งมันกินบ่ได้ <laughs> เอาทิม ตามผมมาเลยครับ ครับหลังจากที่ผมเก็บผักตำนินเนาะครับเนาะผมก็จะให้นาร่องเนาะเป็นคนเก็บนี่ครับเป็นคนเก็บผักเกษตรเพื่อไปกินกับ ส้มตำเนาะครับ เดี๋ยวผมจะให้เชฟชาติเชฟระดับภัตตาคารเนาะครับ ตำให้ผมกินมื้อนี้เนาะปลาแดกตอนเนาะครับเนาะ นี่ครับผักเกษตรงามครับผมแถวนี้ เขาก็จะเก็บไปทำกันตำบักหุ่งนะครับเนาะ น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกผู้ใดวะน้ำปลาแดกไอ้บัวขาวบ่ <laughs> เราเราว่าน้ำปลาแดกไอ้บัวขาวแซ่บเนาะครับเนาะ เราจะทำการเก็บผักเกษตรไปกินนะครับเนาะ เพื่อเป็นการใส่กับ ตำบักหุ่งนะครับเนาะครับ นี่นี่ไอ้ยอนเนี่ยแก้วเนี่ยยอนยอนเนี่ย
สวยงามมาก ไปเลย
ครับ การหากินแบบต่างประเทศครับผมหากินง่ายครับผม อยู่บ้านนี่เขาเจ้าบ่กินครับผมเขาเจ้ากินบ่เป็นเขาเจ้าตัดกินมือ นี่ก็มีแต่คนไทยนะครับกินเป็นนะครับเนาะกินทุกอย่างนะครับเนาะ ก็ มาติดตามรับชมกันเลยมื้อแลงผมสิเฮ็ดหยังกินเนาะครับเนาะ
จ้ะ
หนึ่งล่ะได้ผักตำนินสองอ่ะได้ผักเกษตรเนาะครับเนาะ ผักกันถินนะ
กินปกติ
กฐิน โอ้ยเบิ่งเสียเบิ่งเสียครับผมเสียโอ้ยเสียโจพานอุดรแก้ว <laughs> นะฮะป่านะครับเนาะ
ช่องหาป่ามันเป็นช่องเก็บผัก
ครับบ้านเขาเจ้ามักออกกำลังกายครับผมบ้านผมก็ ออกคือกันเนาะครับเนาะ วิ่งการวิ่ง ครับไปเรื่อยๆครับผมเก็บผักเกษตรเนาะ หาอยู่หากินแบบอีสานเนาะครับเนาะ มูลมั่งพ่อแม่เพิ่นพากินเฮาก็เลยกินน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ กินเข้าไปก็แซ่บ เนี่ยของแซ่บ พอละมั่งไอ้เฮากินเบิดสวน <laughs> ไอ้เฮาลุย หลังจากนี้เฮาก็สิได้กลับไปเฮ็ด อาหารเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิให้เชฟซาดระดับภัตตาคาร ตำบักหุ่งนะครับเนาะ ให้เราเป็นคนตำเนาะผมก็สิ แกงอันนี้ใส่เนื้อนะครับเนาะ
ยังอ่ะ ที่หลอก คือพลาดแต่ต้นเดียว
อันนั้น <laughs> พี่หลอก <laughs> ล้มหัวกุดล้มหัวกุด หลังจากนั้นเขาก็สิกลับนะครับเพื่อไปเฮ็ดอาหารนะครับเนาะ ก็มาติดตามรับชมนะครับเนาะว่าผมจะเฮ็ดอิหยังสู่กินนะครับแก้ว ไปกลับบ้านเรา กลับบ้านเราแล้วครับผมวันนี้ผมจะเฮ็ด เมนู ที่แสนแซ่บ ครับหลังจากที่เรากลับมาถึงห้องเรียบร้อยนะครับผมก็สิทำการเอาผักนี่ไปล้างนะครับมา มีสาหารกันแล้วนี่ครับการล้างแบบ เรียบง่ายครับผมล้างขี้ม้าออกแล้วนะ ครับ หลังจากที่เราล้างแล้วเราก็จะทำการ ซอยๆนะครับนะ เพื่อเป็นการเฮ็ดแกงจืดครับผมเนาะ นี่ ครับแกงจืดครับผมแกงจืดเชฟโจครับผม นี่ หลังจากนั้นเราก็สิ ทำการเอาลงหม้อนี่
เอ้าไปใส่ไปใส่
หม้อเลย ครับหลังจากที่เราล้างผักไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะทำการซอยเนื้อ ซอยเนี่ยบ่ต้องฝักผมก็จะซอยแบบ เป็นตอนเลยนะเพราะว่ามันค่อยง่ายต่อการสดครับนี่ครับ ผมก็จะซอยประมาณนี้ครับ นี่ หน่อยๆคิงๆพอครับผม การซอยที่แซ่บที่สุดสไตล์ โจ พรานอุดร ซอยนี่ครับผม เออหลังจากที่ ผมได้ทำการต้มน้ำที่เดือดแล้วนะครับผมก็ใส่รสดีลงไป นี่ เพื่อเป็นการ ปรุงแต่งรสนะครับนะ แล้วเราก็ใส่เนื้อลงไป นี่แหละครับหากินแบบอีสานผมเฮ็ดกินง่ายๆครับผมนี่ แล้วเราก็ เอาผักตำนิ่งนี่ใส่ลงไปเอ้ยตรงถ่าหมอฟดกันวะ ใส่มาเลย ว่าต้องเฮ็ดให้มันยากครับผมนี่ แจ๋ว สุดยอด นี่ กำลังฟด ของแท้ของแท้เสร็จแล้วผมก็จะทำการสด ซีมมึงซีมมึง โอ้ไอขึ้นหน้ากล้องเลยวะ นี่มันนี่เลี้ยวเห็นมัน อืม อืม สุดยอดนี่ครับนี่อืม ตักใส่ถ้วยครับเนี่ยตักใส่ถ้วยเนาะ เชง ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานนะครับนี่ครับเมนูมื้อนี้เฮาก็คือนี่ครับนี่ครับผักกระถินนี่เฮาเก็บมาข้างทางนะครับนะนี่อันนี้ก็คือแกงจืด นี่น่าลอง confirm <laughs> เดี๋ยวผมก็สิทำการ ซิมเบิ่งเนาะว่ามันแซ่บบ่เนาะนี่ อืม อืม สุดยอดครับผม นี่แหละครับการหากินแบบวิถีอิสานนะครับเฮ็ดง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องโจ พรานอุดรนะครับพิมพ์เข้าไปคำว่าโจ พรานอุดรรับรองเจอกับผมแน่นอนครับผมมื้อนี้ไร้สาระแน่จังหน่อยครับผมนี่ นี่ครับ ตำบักหุ่ง แกงจืดน้าโจ แกงครับผมสวัสดีครับ